สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้สูตรมัดรวม4นอยนะครับผม วันนี้วันที่ 21 เดือน 6 ปี 65 ก่อนไปรับชมของวันที่ <coughs> โทษขอโทษขออภัยวันที่ 21 เรามาสรุปผลของวันที่ 20 กันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะมาสรุปกันเลยครับผม วันที่ 20 ที่เชฟหนุ่มให้ไปเด่นที่ 0158 รอบเฉพาะกิจออก 783 กับ 93 93 ไม่ 93 ไม่เข้าเข้า 83 นะครับผมตรงๆนะครับ 83 3 ตัวก็ยังไม่แตกครับ อันนี้ 853 อันนี้ 783 ผิดแค่เลข 5 กับเลข 7 เนาะตัวนี้ ส่วนรอบพิเศษออก 341 กับ 22 22 มีแต่ 11 เชฟหนุ่ม ส่วน 41 นี่เข้าตัวกลับครับ 4114 341 22 ไม่เข้า ส่วนรอบปกติออก0 808 กับ 79 79 เชฟหนุ่มไม่มี 79 เนาะ ส่วน 00 08 ก็เข้า ตรงๆนะครับ 08 ส่วนรอบ VIP ออก 891 กับ 00 00 ก็มานะครับตรงๆครับ 91 9119 ไม่มีมีแต่ 16 81 เนาะก็เข้า 8 แต่ว่า อยู่หน้าเข้า 1 9 ไม่มี ส่วน ก็แตกกี่ชุดนั่น1 2 3 4 4 ชุด 4 นอยเลยนะครับผม แตกทั้ง 4 นอยเลยนะครับ แล้วก็ตัวเด่นก็มา 0 มา 1 มา 5 มา 8 มา มาครบหมดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับวิ่งลู่ที่ 1 ก็มานะครับ วิ่งลู่ที่ 1 เนาะ 1 ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ติดตามเชฟหนุ่มนำโชคนะครับ ก็ตามต่อครับงวดนี้ ของวันที่ 21 ก็ดีใจกับ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ตาม ที่คนนำไปเป็นแนวทางเนาะ ก็มาตามต่อครับ เมื่อวานสูตรวิ่งลูดไอ้สายขวัญใจสายวิ่งลูดก็แตกกระจายฝีนอยเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มาตามต่อของ วันที่ 21 กับฮานอยสูตรมัดรวมครับผม ที่เชฟหนุ่มคำนวณมาแล้วก็ได้ที่อุ๊ย เกือบหัวทิ่มกล้อง วันนี้คำนวณมาได้ที่ 0 เด่น 0 1 6 แล้วก็ 8 ยังมาอีก 8 มา 3 วันติดแล้ว วิ่งลูด ที่ 0 นะครับผม วิ่งลูดที่ 0 เนาะ จับคู่เด่นให้ก็จะเป็นเด่นที่ 0 2 0 3 0 5 แล้วก็ 0 8 นะครับ ส่วน 1 ก็จะเป็น 1 3 1 6 1 7 แล้วก็ 1 8 นะครับ ส่วน 6 ก็จะเป็น 6 8 6 9 6 0 แล้วก็ 6 5 นะครับผม ส่วน 8 ก็จะเป็น 8 2 8 3 8 6 แล้วก็ 8 7 นะครับผม คู่เบิ้ลก็จะเป็นนะครับ คู่เบิ้ลโอ้โหเดี๋ยวผมขอหันกล้องไป คู่เบิ้ลก็จะเป็น 0 0 จะมาอีกไหมวันนี้ ไม่แน่หรอก 0 0 1 1 6 6 แล้วก็ 8 8 นะครับ ชุด 3 ตัวไม่แตก เมื่อวานนี้ก็เฉียวอีกแล้ว ชุด 3 ตัว ก็จัดไปที่ 6 8 2 8 อะไรดี 8 3 1 แล้วก็ 0 1 0 1 018 แล้วกันนะ017 ระหว่าง10 017 3 ชุด 3 คู่เด่นเนาะ ส่วน ฟันคู่เน้นคู่ฟันก็ จัดไปเด่นละ 1 คู่ เมื่อวานตัวฟันเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอดูก่อนตัวฟันเข้าไหมเมื่อวาน ตัวเด่นตัวฟันไม่เข้าเมื่อวานอ้าว วันนี้ก็มาลุ้นกันต่อว่ามันจะฟันเข้าไหมแต่ว่าเข้าตัวเด่นตัวฟันตัวเจาะไม่เข้าเมื่อวาน วันนี้ก็ให้ที่เด่นที่ 05 นะครับ 05 17 60 แล้วก็ 87 นะครับวันนี้ คู่เบิ้ลวันนี้ 66 แล้วกันเนาะ ตัวที่ชอบ <coughs> ก็เป็นเพียงแค่แนวทางครับผม ก็เมื่อวานก็แตกก็ โอเคครับก็ดีใจกับ FC ทุกท่านด้วยแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ ที่บอกไปนะสายขวัญใจสายวิ่งสายลูกก็แตกกระจายครับเมื่อวานทั้ง4นอยเลยแตกเมื่อวานแตกทั้งคลิปทั้งสูตรมัดรวมแล้วก็สูตร ขวัญใจสายวิ่งสายลูดด้วยครับวันนี้เดี๋ยวก็มาตามกันต่อครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มนำโชคด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ